สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็นะครับ จะมารีวิวบ่วงแขวนนะครับบ่วงแขวนดักนกกวักนะครับ40บ่วง ยาว3เมตรกว่านะครับ บ่วงแขวน40บ่วงของร้านบังดุลเนี่ยจะเป็นแบบหมุนได้นะครับผม แบบหมุนได้ห่วงก็จะเป็นห่วงทองเหลืองเลข8นะครับ แล้วก็สายต่อก็สายต่อแบบสาย PE นะครับ สายต่อก็สายต่อแบบสาย PE นะครับผม พร้อมรังเก็บให้เรียบร้อยนะครับ บ่วงเส้นผ่าศูนย์กลาง5นิ้วนะครับ สายเอ็นเบอร์120นะครับใช้ดักบ่วงแขวนใช้ดักนกกวักนะครับ หนึ่งชุดมี40บ่วงนะครับแถมกระดิ่งให้ด้วย1อันนะครับ แถมกระดิ่งแบบนี้นะครับ มีเก็บปลายทางครับติดต่อได้ครับร้านบังดุลโทร 0937730398 นะครับมีบริการเก็บเงินหน้าบ้านได้เลยครับ สวัสดีครับ